นะน่ารัก เอออ่ะเดี๋ยวให้หมาม่าจับ อ่ะ ให้คุณมิวอุ้มก็ได้ มันจะละมุนมาก ตอนนี้เราเป็น pet fair เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น pet expo ไม่จะบอกว่าที่นี่นะคะของเรา ละมุนไปอ่ะ น่ารักไปอ่ะ เนาะลูกเนาะ อ่ะ อ่านชื่อ ก็บอกว่า CosMarche เราต้อนรับทุกคนนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายและสัตว์เลี้ยงนะคะ อ่ะ ต่อมาเธอฉันชอบ <laughs> ฉันชอบเวลาที่แบบเล่นกับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยฉันชอบ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ค่ะ เป็นเป็นชื่อนี้แล้วกันนะคุณแม่เนาะ ให้คุณแม่จับ อ่ะให้คุณแม่จับเอาฤกษ์เอาชัย เป็นใบแรก เออ เอาสิ ลูกไม่ได้แม่ก็ต้องได้นะคะ สักคน อ่ะมาแล้วนะคะ คุณ ฉันว่าต้องได้เธอใบเนี้ย ฉันว่าต้องได้เพราะแม่จับแล้ว และน้องก็มองด้วยนะคะ คุณนฤมลลุงสายค่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ย เย้ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ ชอปเปอร์ ชอปเปอร์ ชอปเปอร์นำโชคนะลูก นำโชคให้พ่อด้วยนะลูก น่าจะทำอะไรน่าจะกัดฉันเหรอ แสดงว่าฉันไม่กินแมว อันนี้เลี้ยงแมว เออ ว้าว อ๋อเขาก็กัดพ่อเขาเหมือนกัน โอเค ไม่แปลกนะคะ อ่ะ คุณนฤมลเชิญค่ะ ยินดีด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเชิญมามาไปพักกับน้องชอปเปอร์ มามาถ่ายรูปด้วยไหมมามาพักกับน้องชอปเปอร์ก่อนแล้วเนาะ โอเค อุ้ยมา มานำโชค ดูสิห้อยห้อยพระอะไรมามามาดีมาก มามาน่ารักมาก เธอ เธอ เธอได้ standee เธอตื่นเต้นหน่อย เออ วีเออ เธอเอาแมสลงหน่อยไหมคนเขาไม่เห็นหน้าเธออะเอานิดนึง หรือยังไง หรือไม่ได้แต่งหน้า หน้าสดไปใช่ไหมโอเค หน้าสดเนาะ ได้จ้า ตายแล้ว โอ้ยยินดีด้วย เอาปรบมือหน่อยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเธอค่อยมารับตอนหมดกิจกรรมเนาะ เพราะเดี๋ยวตอนนี้เธอเอาไปไปกินโค้กกินข้าวเดี๋ยวคนก็ตกใจนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สุดยอดมาก คุณมิว เป็นยังไงบ้าง
อาถรรพ์ standee ครับผม
จริงอาถรรพ์ standee แต่พอมาม้ามาปั๊บนี่คือเหมือนมันเป็นแบบเป็นพลังงานเนาะ บางอย่าง
ใช่
แล้วก็น้องชอปเปอร์ด้วย
ก็รู้เลยว่าใครมูสุด
<laughs> ก็คือคุณแม่นั่นเองแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยคุณมิวนำเพลงมาฝากด้วยอีกหนึ่งบทเพลง
คุณแม่ ใช่ครับผม
เออ เพลงนี้มันอะไรยังไงคะคุณมิว มันเป็นเพลงที่ทำร่วมกับใครนะ
ก็เพลงนี้ทำร่วมกับ Nice ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับผม
อ่า
ก็เป็นซิงเกิลใหม่เป็นซิงเกิลที่สองของผม
อ่าฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้วจ๊ะ ใช่ยอดวิวสามล้านแล้วนะคะ
สามล้านครับสามล้านครับผม
ก็ในอนาคตรับรอง ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านแน่นอน ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราส่งต่อให้กับคุณมิวเลยค่ะ
ใช่ เย้ขอบคุณครับผม มาเรามาช่วยกันร้องนะครับผม วันนี้มาคนเดียว มาครับผม
นั่งได้ไหมคะ
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปี ไม่ว่าอะไรจะยอมทำให้คนคนนี้ ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี 'Cause you're my only one ให้เธอเป็นคนคนนั้น ให้เธออยู่เคียงข้างฉัน ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ เธออยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฉันไม่มีใคร เธออยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจ แม้อากาศจะหนาวยังมีเธอเป็นไออุ่นวันไหนก็เชื่อเราฉันนั้นก็ไม่กลัวอะไรและแค่ในเวลานี้
ให้มีเพียงแค่สองเรา
ก็เป็นวันที่ดี
ไม่เงียบเหงาเหมือนวันเก่า
Baby you're the only one I want ขอสัญญา ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปี ไม่ว่าอะไรจะยอมทำให้คนคนนี้ ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี 'Cause you're my only one ให้เธอเป็นคนคนนั้น ให้เธออยู่เคียงข้างฉัน ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปี ไม่ว่าอะไรจะยอมทำให้คนคนนี้ ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี 'Cause you're my only one ให้เธอเป็นคนคนนั้น มีเธออยู่เคียงข้างฉัน ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ โอ้โอ้
เย้เอาปรบมือหน่อยจ้า
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม
น่ารักมาก เห็นเขาทำท่านี้กันคือ
ใช่ มันคือถ้าอยู่เคียงข้างฉันมัน
อ่ากันทั้งชั้นอยู่ด้วยกัน อ๋อ นั้นนานั้นนาทุกคนก็ดูว่าแบบอ่าเยี่ยมจ้า เยี่ยมจ้า
<laughs>
แซวแซวเล่นแซวเล่นทีนี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพรวมดีกว่านะคุณมิวเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญผู้โชคดีนะคะ
อ่าได้เลยครับ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ทั้งหมด ยี่สิบ ท่านก่อนเนาะที่ได้